สวัสดีครับ ช่างเหนาะหนองแคนครับ มื้อนี้ก็มาไถ ไถนาครับ มันเมินครับ มันไถยาก ไถนาปีนี้ยากแน่มัน นานี่ก็มีแต่ข้าวดีดหลายข้าวหางหลาย ก็เลยได้ปั่นสองรอบไว้ แล้วก็มาไถ ปั่นสองรอบมาไถ มันก็ยังหม้องใดมีน้ำมันก็อยาก มื่นๆแหน่ ลากไถบ่ได้ ปั่นสองรอบแล้วก็ฉีดยาฆ่าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาไถ ธรรมดานานี่ไถง่ายแรง มีปีนี้ล่ะไถยาก อ่า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ